ทริปนี้เราจะมาพิชิตเขาเทวดาอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งห่างจากกรุงเทพประมาณ200กว่ากิโลใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ4ชั่วโมงเท่านั้นเอง เราออกเดินทางตั้งแต่เช้าจากกรุงเทพแล้วหลังจากนั้นก็ไปต่อรถโฟร์วีลที่อุทยานแห่งชาติพุเตยต่อไปอีกประมาณ25กิโลวันนี้เราจะยังไม่ขึ้นยอดเขาเทวดานะครับแต่เรามาเดินป่า6กิโลกันก่อนถนน25กิโลก็อย่างที่เห็นมีทั้งลาดยางครึ่งหนึ่งและลูกรังอีกครึ่งหนึ่งสนุกมากเลยการเดินป่าของที่นี่เดินแบบชิลๆแต่ได้อรรถรสของการเดินป่าอย่างเต็มเปี่ยมในระหว่างทางเดิน6กิโลนั้นมีน้ำตกน้อยใหญ่และธารน้ำให้เราได้สัมผัสอยู่ตลอดเวลาซึ่งการเดินป่าที่นี่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับไม่นั้นอาจจะหลงได้ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นอุทยานแห่งชาติแต่ก็อยู่ร่วมด้วยชาวบ้านกะเหรี่ยงปากากยอซึ่งอาศัยอยู่มากว่า200ปีของที่นี่ก่อนที่จะเป็นอุทยานแห่งชาติซะอีกจุดนี้เป็นจุดที่เราเริ่มเดินทางนะครับการเดินป่าของที่นี่เป็นที่ราบซะส่วนใหญ่นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่มาฝึกฝีมือกันนะครับและอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยไปมาสะดวก การเดินป่าอากาศก็สบายๆเพราะว่ามีร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ซึ่งลำธารน้ำของที่นี่ก็จะไหลไปรวมที่แม่น้ำท่าจีนซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านตะเพินคี่ภาษากะเหรี่ยงแปลว่าต้นน้ำนั่นเองการเดินป่าที่นี่แม้จะดูว่าเป็นป่ารกแต่ไม่มีทากนะครับสบายใจสำหรับคนกลัวทากเรามาอยู่กลางป่าตรงนี้ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดเลยทางน้ำไหลอย่างนี้นะครับเราจะเจอตลอดทางเลยนะครับแล้วก็เราก็ต้องเดินในน้ำด้วยนะครับ
ระวังลื่นครับ
เราก็ควรที่จะใส่สตั๊กดอยหรือว่ารองเท้าที่ไม่ใช่ติดกาวเพราะว่าอาจจะหลุดได้แล้วทีนี้เราจะเดินลำบากไอ้ตัวนี้อยู่ข้างทางเดินเลยนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเห็นอยู่อย่างนี้มา2อาทิตย์แล้วเขาอาจจะจำศีลหรือไม่ก็ท้องเราได้เตรียมอาหารเที่ยงมาพร้อมเลยเพราะว่าเราจะต้องทานอาหารเที่ยงกลางป่ากันนะครับผมขนมปังไส้หมูหยองก้อนเดียวเอาอยู่ใครไม่กลัวเปียกก็สามารถที่จะเล่นน้ำได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เป็นฤดูฝนน้ำเขาอาจจะฝุ่นๆหน่อยนะครับ
ไปเลย ผมถ่ายวิดีโอ
ทริปนี้เรามากัน9คนนะครับมีเจ้าหน้าที่อุทยานนำทาง2คนนะครับ เขาบอกนะครับที่นี่เดินสบายๆนะครับเราได้สัมผัสธรรมชาติโดยที่เราไม่เหนื่อยเลย แต่บางช่วงก็มีการปีนป่ายบ้างเหมือนกัน แต่ถ้าเรามองเผินๆเหมือนหินในน้ำจะลื่นนะครับ จริงๆไม่ลื่นนะครับ เดินสบายเลย พอมาถึงน้ำตกนี้ก็ยังเหลือระยะทางอีก ผมว่าไม่เกิน1 กิโลก็ถึงแล้ว น้ำตกนี้เป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับ ชื่อน้ำตกตะเพินขี้น้อย ซึ่งเป็นน้ำตกสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ถึงน้ำตกนี้หัวหน้าเราก็ได้ลงเล่นน้ำตกเต็มๆเลยครับ
ใหญ่เนี่ยมันตัวใหญ่ครับ
จากน้ำตกนี้เราก็จะปีนป่ายอีกประมาณ 30 เมตร ก็จะถึงพื้นที่ราบเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ คืนนี้เราก็จะกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ของชาวบ้านนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ซึ่งอยู่ใกล้กับที่เราจะขึ้นเขาเทวดาพรุ่งนี้ด้วย
ถ่ายวิดีโอนะติดหมดทุกคนเลยฮะ
หลังจากนั้นเราก็มาทำอาหารเย็นและก็ทานอาหารเย็นร่วมกันนะครับ ฟินมากๆ พรุ่งนี้เราต้องขึ้นเขาเทวดา ซึ่งระยะทางประมาณ 900 เมตรเอง แต่ว่ามันมีความชันและความเหนื่อยกว่าที่เราเดินวันนี้อีก มาถึงยอดเขาที่สูงสุดในสุพรรณตรงนี้นะครับ เราใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง โดยเราเริ่มเดินทางตั้งแต่ 4:30 เลย ยอดเขาเทวดานี้สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้เราได้สัมผัสอากาศหนาวและลมแรงนะครับเราขึ้นมาข้างบนนี้เราได้เห็น 3 อำเภอของ 3 จังหวัดเลยนะครับ ก็คืออำเภอด่านช้าง สุพรรณบุรี อำเภอบ้านไร่ อุทัยธานี และอำเภอศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรี ข้างบนนี้จะมีพระพุทธรูปซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวทั่วไป ซึ่งชาวบ้านกะเหรี่ยงในหมู่บ้านก็จะมาทำพิธีต่างๆ ข้างบนนี้ด้วย ผมได้พูดคุยสอบถามนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ส่วนใหญ่แล้วเขาจะขึ้นมาที่ยอดเขาเทวดานี้โดยเฉพาะเลย เขาไม่ได้เดินป่าเหมือนเรา ของเราต้องใช้เวลา 2 วัน เมื่อวานเดินป่าและก็วันนี้ก็มาขึ้นยอดเขาเทวดาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้นะครับก็คือตรงยอดเขาเลยนะครับ มีพระพุทธรูปเป็นที่สักการะของชาวบ้านกะเหรี่ยงนะครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศพอสมควรแล้ว ขาลงก็ไม่เหนื่อยเท่าขาขึ้นแล้วนะครับ ขาลงเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงที่ตีนเขาแล้วนะครับทริปนี้เป็นทริปเดินป่าสบายๆชิลๆสำหรับวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเราก็พอแล้วนะครับ และก็ไม่ต้องเดินทางไกลด้วยนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง ถ้าเราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นมาก่อน ใครจะคิดว่าที่สุพรรณใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง แต่มีสถานที่ธรรมชาติและที่เดินป่า ที่น่ามามากๆเลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ